เป็นครั้งแรกนะฮะช่างสักที่แบบ
ปาดเหงื่อเลยปาดเหงื่อเลย
สักคนอื่นนะฮะไม่เคยเลียลายสักนะฮะแต่วันนี้เป็นลายสักที่ไม่มีที่ไหน
หน้าแดงเลยอะ
ไม่มีใครเขาสักกันนะเพื่อนมีไหมมีไหมมีคนสักไหม
ไม่มี
คุณเป็นช่างสักมากี่ปี
โหเป็น10 กว่าปีแล้วลุง
10 กว่าปีแล้วมีคนสักแบบนี้ไหม
ไม่มีอะลุงผมไม่เคยเห็นเลย
ไม่มีนะ แล้วแบบนี้มีน่าจะพอมีอยู่มั้ง
ใช่ใช่แบบนี้
แบบนี้น่าจะพอมีนะ
นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าอันนี้คือแบบ original เลยหนึ่งเดียวในโลกแน่นอน
ไม่มีเนี่ยหมอยเริ่มร่วงเห็นไหม เนี่ยหมอยเริ่มร่วงเห็นไหม เริ่มนะฮะนับ1ครับ นับ2ครับ
ปวดหัวมากตอนนี้
นับ3ครับมาดูครับ
มันเจ็บนะพวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลอง
ก็สวัสดีครับผมก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวลุงโทนี่ เจอลุงโทนี่พอดีเลยสวัสดีครับลุงสวัสดีครับพี่ขอเวลาแป๊บนึงนะขอลุงคุยกับลุงหน่อย ลุงว่างนะผมชื่อก๊อตนะผมเป็นช่างสักอยู่สระบุรี
หัวเราะก่อนหัวเราะก่อน
อืมบ้านเดียวกันเลยค่ะพี่ สระบุรีบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันเราก็อยู่สระบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แดง
หวานแดงหวานแดงครับ
อยู่วิหารแดงอ๋อใกล้ๆผมอยู่ในตัวเมืองอันนี้ผมมาเที่ยวโคราชพอดีเอ้ยอะไรนะอันนี้จังหวัดอะไรนะ
ใช่
เพราะ
เขาค้อผมมาเที่ยวเพชรบูรณ์ <laughs> ผมขอถามเกี่ยวกับรอยสักลุงได้ไหม
ได้หมดนะ
อันนี้มันแบบว่าเป็นมาอะไรยังไงใครสักอะไรอย่างเงี้ยลุง
อันนี้สักเพราะความสวยงาม ชอบ มังกร สักเพราะความสวยงามครับชอบ
ตอนแรกเอาเจ็ดหัว
ทีแรกจะเอาเจ็ดหัวใช่ไหม
อันนี้ เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว หางมันจะม้วนอยู่ข้างใน
ฮะ
เอาหางไปม้วนแล้วอยู่ข้างในละ
หางมันจะม้วนอยู่ข้างใน
แล้วที่บอกว่าเจ็ดหัวแล้วหัวมันหายไปไหนอีกหกหัวหายไปไหน
มัน
ฮะ
ไม่มันเหลือกี่หัวตอนเนี้ย
แล้วหัวเดียว
หัวเดียว
ตอนแรกเอาหกหัว
มันซ่อนอยู่ข้างใน
เจ็ดหัว
มันมีอีกห้าหัวพี่
อ๋อ
อ๋อ
แขนนี่
พี่แขนดิอ่ะ
พี่แขนนี่ มันมีอีกห้าหัว
ไหน
ห้าหัว
อยู่แต่อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในพลิก
อันนี้อ๋อมันโผล่มาแค่หัวเดียว
ใช
ใช่
่
ลายนี้ดูแบบดุน่ากลัวเนาะพี่แขน
อ๋อ
มีด้วยเหรอ
ไม่กล้าพลิกเลยตอนนี้
เอ๊ะให้พี่แขนหน่อยดิพี่แขนหน่อย
ไหนไหน
เออ
เอ้ยโอ้ยอ๋อมีข้างในอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยว่าโดเรมอนเหรอ มีโดเรมอน
มีที่ไปที่มานะ
โดเรมอนทำอะไรโนบิตะ
story ของความรักเห็นไหม
มันเป็น story นะ
อันนี้คือแบบเขารัก
ความรัก
ให้แกเล่าอ่ะ
กันไง
อ่า
อันนี้
อ๋อเรื่องราวความรัก
ชิซุกะกับใจแอนแอบมีใจให้กัน
อ๋อ
นะแล้วก็มาป้า
ต่อไป
เสร็จแล้วปุ๊บ
เออ
โนบิตะสงสัย
เออ
กับโดเรมอนก็มาถาม
เออ
ชิซุกะว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ไปทำอะไรมาก็เลยเปิด ไอ้เหี้ยแม่งมีน้ำด้วยสัตว์เพิ่งกันมาเลย เสร็จแล้วปุ๊บมันก็เลยไล่ชิซุกะไปล้างเห็นไหม
ต่อไป
อ๋อมีล้างมีฝักบัวด้วย
ล้างหี ฝักบั
เลยนะ
เป็น story
เออ
เออ
มันเป็นแบบนั้นเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนั้น
เออ story ความรัก
เกิดจากความรัก
จริงแล้ว
มันเป็นความรัก
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สำ
ล้วนๆมันเป็นสิ่งสวยงาม
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สำคัญเท่าตรงรักแร้นะ
อ่า
ตรงไหนอีก
ตรงรักแร้เนี่ยคือสำคัญสุดแล้ว
ตรงไหน
ตรงรักแร้ไง
เปิด
ไหนไหนขอดูตรงจักรแล้หน่อยคืออะไร
ค่อยๆค่อยๆไล่ story ไป
เนี่ย
ตรงจักรแล้
ค่อยๆไล่ story ไป
ค่อย
อันนี้เริ่มนิดนึงอัน
เอาให้ดูก่อน
ๆนี่คืออะไรคะ
นี้ขี้เปียก อันนี้ขี้เปียก
ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่
อันนี้ขี้เปียก
มีขี้เปียกด้วย กูเนี่ย
อันนี้มีขี้เปียกนะเสร็จแล้วทีนี้ก็
เซ็นเซอร์ยับเลย
ขึ้นมาหน่อยนึง
อืม
มันโดนถูบ่อยไง
โดนละ
โดนดูบ่อย
ถูบ่อยเริ่มดำแล้ว
มันก็เริ่มดำ
อ๋อแคมดำ
แคมเริ่มดำ
แคมดำ
แกเริ่มดำ
อันนี้เป็นแคมนะ
เขาเรียกว่าแคมคาร์บอน
แคมคาร์บอนนะ
อ่า
แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็น
แขน มุมที่นี่
โอ้โห
เนี่ย
เคยเห็นของจริงครั้งแรกเลยโอ้
นี่ก็จะแบบประมาณแบบว่าเอาอันนี้คือเอานางแบบมาเลยนะเอานางแบบมานอนกลางเลยนะแบบ
โอ้
โอ้ย
อย่างนี้เลยนะ
เออ
แล้วให้ช่างสักตามนี่เอาแบบนี้อย่างเงี้ย
เออ
ช่างไม่วาดด้วย
โอ้โหตามเลย
ช่างแม่งม
ภาพเหมือนไม่ภาพเหมือน
องอย่างเดียวมองปุ๊บแล้วก็ใส่เลยเป็นภาพเหมือน
เออ
ใส่อะไรใส่รอยสักหรือใส่อะไรใส่นางแบบ
ใส่นางแบบก่อนแล้วก็มาใส่
ใส่นั้นแบบก่อน
ที่มันแดงเนี่ยเพราะอะไรคือที่มันแดงเนี่ยมันยังใหม่อยู่ไงมันยังใหม่อยู่
อ๋อ
อ๋อ
พอแบบ มันโดนแต่ของเล็กไง
อ๋อ
มันก็แดง
แล้ว
โดนแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าแบบ พอโดนของใหญ่ปุ๊บแคมมันก็จะเริ่มดำเห็นไหมเนี่ยอันนี้แคมเริ่มดำแล้วนะ
ขอบข้าง
ขอบข้างจะเริ่มดำละ
ใช่ไหม
มันธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดา
ปีก ปีกค้างคาวเริ่ม
ปีกมันก็เริ่มจะกระพือได้
เอาตรงๆเลยแกเป็นช่างสัก ให้แกไอ้ repair ให้ไหม
ไม่ต้อง
เฮ้ยเรื่องการรีแพ้ด้วย
อันนี้ไม่ต้อง
ให้แก repair ให้ไหม
repair
ไม่ต้องเนาะ
เออ
อันนี้ไม่ต้อง repair
เออ
จะไปเขี่ยอะไรจังตรงนั้นน่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ย
เออ
ว่างๆเราก็เอาไว้เลียเล่น นะ
นี่
ยามเวลาของขาด
ของจริงของแท้
เขาเรียกว่าเรามีส่วนตัว
ไม่มีตัว
เขาเรียกว่ามีส่วนตัวเวลาเราเงียนเราก็
ใช่ไหม
แล้วถ้าพี่เขาอยากเลียได้ไหม
เนี่ยได้เนี่ย
เอาพี่โชว์หน่อยนะ
เดี๋ยวดูอันนี้เลียอยู่ประจำเลียให้กล้องดูหน่อยเร็วๆ
อ๋อ เอา
ต้องเป็นกูใกล้สุด ใกล้มือ
อันนี้บางครั้งต้องจ่ายเงินนะ
เอ้ย
เวลาเลียนี่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เป็นครั้งแรกที่เจ้าของช่อง จะเลียตรงเนี้ย
เคยแต่
เออ
เออใช่
สักนะ
ใช่ อ่ะเราเคยจะสักไงใช่ไหม
เดี๋ยวให้
ใช่ใช่
อย่าให้เป็นการเสียเวลา
ไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ไม่คิด
ไม่คิดตังค์ไม่คิดตังค์ เอา
ผมจะบอก
ตังค์
งี้ดีกว่า
เลยว่าคนได้ดูตรงนี้น้อยมากเลย
อ่า
จริง
น้อยมากที่จะเห็นแบบเนี้ย
แกไม่ค่อยเปิดให้ดูนะ
แล้วก็น้อยมากที่จะได้แบบ
อันนี้ยังไม่พอนะอันนี้ยังไม่พอนะนี่ดูนะ
เออ
มันจะมีไหมโผล่มาด้วย นี่ไม่พออันนี้แบบบางครั้งจะมีไหมโผล่ออกมาเห็นไหม
กูจะหลุด
เนี่ยเห็นไหมก็จะมีเส้นไหมโผล่ออกมาหน่อยนึงเงี้ย
เออ
อันนี้มันหมอยไง
ไว้เด็ก
มันก็จะเป็น
เออ
ไม่หมอยมันต้องอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอคะ
หมอยยังไม่เยอะ ฮะ
อันนั้นต้องอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอหมอย
ไม่อันนี้หมอยข้างล่าง
หมอยล่างอ๋อสาขาล่าง
อันนี้คือสักกลับด้านไง
อ๋
อัน
ใส่
อ
นี้สักกลับด้านสักกลับด้านแต่บางครั้งหมอยมันก็เส้นขาวบ้างแล้วนะ
กับด้าน
อันนี้มันเป็นขนตูดหรือเปล่า
เอา ปกติถักเปียวันนี้ไม่ถักเนาะ
อันนี้ไม
มีสัก
ใช่ไหม
่ปกติถักเปียแหละแต่ว่าวันนี้ไม่ถักเพราะว่า
เออ
รู้ว่าช่างสักมาแล้วเราก็เลยจะให้เขาดูเนี่ย
อ๋อ เออ
เส้นขนพวกนี้ไม่ต้องสักนะฮะเราขึ้นมาได้ปึ๊บดึงขึ้นมาปึ๊บดึงขึ้นมา
<laughs>
ดึงขึ้นมานะทุกคน
เออ
นะ
สุดจริง
สุดจริงเออ
ใครตัดคลิปนี้เนี่ย
บางครั้งเราว่างแบบเราเหงาเหงาเราก็เล่นกับมันได้ฮะ
ไปก็มาเล่นกับมัน
เราก็เล่นกับมัน
แล้วก็มาเล่นกับมัน เออ เออ
เนี่ยเราเล่นได้
แล้วบางทีมันมีแบบ ตบต่อเราบ้างไหมตบไอ้ตอบโต้ตอบโต้
มีมันจะมีกระตุกด้วยนะเนี่ยเห็นไหม
เออ
แต่มันอันนี้มันขมิบได้ไหมลองเอามือแหย่เข้าไปเลย
นะ
มันจะบีบตอดรัดลองเอามือเอามือตอดเข้าไปเอามือ
เดี๋ยว นี่มัน เออ
อุ๊ย
จะมีตอดนะ เขาเรียก
ชีวิตนะ
อันนี้เขาเรียกว่าขมิบได้
เออเอา
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่ช่องกูกูพูดไปมันก็ไปดูดเอาแล้วกัน
ดู
ใครตัดคลิปนี้
คือคลิปนี้จะไม่มีเสียงใครทั้งที่เสียงตุ๊ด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 ตั้งแต่คลิปเลย
พอยัง พอยัง
เอาเรื่อง
ลุงพอ
ไม่ได้เรียนนะยังไม่ได้เรียนนะ
ยังไม่เรียน
เออ
เรียน
จะให้ผมเรียนอีกเหรอเนี่ย
เรียนให้ดู
เออ
ดูนะทุกคนทุกท่านดูนะฮะเป็นครั้งแรกนะฮะช่างสักที่แบบ
เออเอา
ปาดเหงื่อเลยปาดเหงื่อเลย
สักคนอื่นนะฮะไม่เคยเลียลายสักนะฮะแต่วันนี้เป็นลายสักที่ไม่มีที่ไหนไม่มีใครเขาสักกันนะเพื่อนมีไหมมี
เออ
ไม่มี
คนสักไหม คุณเป็นช่างสักมากี่ปี
โหเป็น10 กว่าปีแล้วลุง
10 กว่าปีแล้วมีคนสักแบบนี้ไหม
ไม่มีอะลุงผมไม่เคยเห็นเลย
ไม่มีนะ แล้วแบบนี้มีน่าจะพอมีอยู่มั้ง
ใช่ใช่แบบนี้
แบบนี้น่าจะพอมีนะ
นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าอันนี้คือแบบ original เลยหนึ่งเดียวในโลกแน่นอน
ไม่มีเนี่ยหมอยเริ่มร่วงเห็นไหม เนี่ยหมอยเริ่มร่วงเห็นไหม
ใช้คำว่าหมอยนะ
หมอยเริ่มร่วงเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูช่างสักเลียนะครับ
แล้วผมจะกินก๋วยเตี๋ยวลุงลงไหมเนี่ย โอ้ยไอ้นี่ผมเอาต้องเรียนจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยต้องเลียแล้วเพื่อยอดวิว
เออ
หรือถ้าไม่เลียเดี๋ยวให้ นี่
เจ็บ
ดูเลียให้ดูเลียเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
นะ ไม่เป็นไรเพราะผมเคยเลียแล้วไงเคยแล้วไงเออเคยแล้วไง
มาเคยแล้วไงเคยแล้ว ไม่เค็มนะพี่จริงๆไม่เค็ม
ต้องนี่ นะ เริ่มนะฮะนับ1ครับ
ไม่เค็ม
นับ2ครับ
ปวดหัวมากตอนนี้
นับ3ครับดู
โอ้ยเกือบโดนจริงแล้ว
อันนี้ว่าโปรเจกต์ที่ลุงจะทำอ่ะ
อะไร
มีโปรเจกต์ใหม่ไหมลุงอยากสักอะไรเพิ่มไหม
อ๋อ เดี๋ยวจะสักรูป เด็กครับเป็นเด็กประมาณ 15-16 ปี เราก็จะให้เด็กนั่งแบบนี้นะฮะนั่งชันเข่าแบบนี้เลย
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับลุงต้อง18 19
ไม่
เออก็ไม่ใช่ช่องเขาไง
อ๋อ
10 10 14 15นี่ขนอุยอุยนะ
อ๋อ
ขนเริ่มขึ้นเข้าอุย
เราไม่ตื้อออกนะ
ไม่อยากให้ช่างสักสักดำเยอะ
พี่เขาไม่กล้าของแน่เลย
เอานิดหน่อยนั่งอย่างนี้เลยนั่งอย่างนี้แล้วก็สักตรงมือเนี่ยเวลาถ่ายรูปก็ถ่ายอย่างเงี้ย
ไอ้ตัดคลิปเนี่ย
แล้วก็จะเห็นรูปนี้แล้วก็เห็น นะแล้วก็ม้วนลงมากัน
เดี๋ยวให้ช่างก๊อตออกแบบให้
เดี๋ยวให้ออกแบบให้เดี๋ยวออกแบบให้ลุงด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวออกแบบให้ด้วย
จะสักไว้ตรงไหนตรงนี้
เดี๋ยว
จะสักตรงนี้จะสักตรงนี้ก็คือสักนั่งอ้าขาเลย นั่งอ้าขาแบบเป็นตัวเอ็มอ่ะ
อันนั้นเป็น EP 2เดี๋ยวไปรอดูลุงเดี๋ยวมาสักให้ถึงที่เลยโอเคไหม
เนี่ยเดี๋ยวสักนี่เลยซุ้มหนึ่งนี่เลยนะตรงหน้าร้านนี่เลย
เดี๋ยวผม contact กับลุงแล้วเดี๋ยวรอดู EP 2เดี๋ยวผมไปขนอุปกรณ์มาก่อน เดี๋ยวผมไปขนอุปกรณ์มาที่นี่สักให้ตรงนี้นะ
ได้เลย
โอเค
มันก็มีคนดูอ่ะช่องมึงแบบเนี้ยถ่ายแบบเนี้ยก็มีคนดูอ่ะ
มีลุงโอ้เยอะแยะ
เหรอ
ถามเขายังดูเขาติดตามผม
เขาไม่ได้ดูมึงเลยไม่ดูสักเขาดูนางแบบสักว่าไอ้เหี้ย
<laughs> นั่นแหละดูหมดแหละ
แล้วไม่เราเคยมีไหมแบบว่าพอดีนางแบบแบบ เราสักแบบลับๆอย่างเงี้ยเขาก็ลุงก็จะเห็นเอาทิชชู่แปะใช่ไหมเอาทิชชู่ติดไว้มันมีแบบว่าหมอยแลบออกมาอย่างงี้มีไหม
ครับครับ นิดหน่อยลุง
เราเห็นแล้วเราเกิดอารมณ์ไหม
ก็มีบ้าง
มันชินแล้วลุงผม
ไม่มันต้องมีบ้างแหละถ้าสวยๆสเปคเรามันก็ต้องมีบ้างแหละมันเอาจริงๆเลยจากใจลูกผู้ชายเลย
มันเป็น 10ปีแล้ว มันเอางี้ผมพูดตรงๆเลยนะลุงแบบว่าผมเป็นทำงานเป็นช่างสักผมแบบลำบากใจมากนะเพราะว่ามันเหมือนตัวผมอะมันเซ็กเสื่อมอะผมบางทีผมคิดในใจนะว่าคิดที่จะให้มันตัวเองอะเกิดอารมณ์
คือแบบ อ้าว อืม เออ อ่า อ่าอ่า
แต่มันไม่เกิดแต่ว่าผมก็ยังสงสัยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะอะไรเงี้ย
อืม มันมีแบบสัก
แรกๆอาจจะมีอารมณ์
เคยสักแบบว่าแบบ
แรกๆน้องหลังเลิก
แรกๆเด็กๆไหมครับ
ลับสุดคือตรงไหนลับสุดเลยคือตรงไหน
ก็ตรงนั้นอะไรลุง
เม็ดแปดเลยเคยไหม
เคยผัวพามาสักอันนั้นผัวพามา
เคย หัวพามาแล้วแบบ
ใช่
เราทำไงเราก็เอามือออกงี้เหรอเอามือผีออกงี้แล้วก็
ไม่ มันไม่ต้องเขาก็ทางขาปกติแล้วลุง
เขาทางขาอ๋อเม็ดแปดมันใหญ่
สักเพื่ออะไรสักเพื่ออะไรให้มันแดงเพื่ออะไรเงี้ยเหรอ
เหมือนผัวเขาชอบผัวเขาบังคับให้เมียเขามาสักเลย
อ๋อ
ผัวเขาชอบให้เมียสักตรงนั้นน่ะ
เรามีไหมแบบว่าแบบสักอยู่เผลอเลียเงี้ยมีไหม
ล้มเข้าไป
<laughs> โดนตีนผัวเอาแน่เลยอย่างนั้นนะ
<coughs> มันแบบคือแบบมันเผลอไงเผลอไงแบบอารมณ์มันพาไปไง เออ
ฉกเลยฉกจุกเข้าไปอ่ะ
เออ
โอ้ย
มันพาไปอ่ะ
เลยบอกว่าลูกค้าว่าพี่เข็มสักเข้ามาข้างในแล้วพี่อ๋อไม่ใช่ข้อมือพี่เอง
มีสาระไหมเนี่ย
นิดนึง
<laughs> เมื่อไหร่มึงจะพอเนี่ย ไอ้เหี้ยปิดคลิปได้แล้วมั้งกูว่าเออ
โอเค
เออปิดคลิปเลยไอ้เหี้ย
EP นี้ประมาณนี้เดี๋ยวรอดู
เออ
EP 2กันต่อ
เออ
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 